อีกด้านที่ไม่มีใครได้รู้สื่อดังแฉสาเหตุเบื้องลึกสุดลับชีคอกาตาชวดเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีก่อนเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟได้ถือหุ้น 25% อีกด้านที่ไม่มีใครได้รู้แฉสาเหตุเบื้องลึกสุดลับชีคอกาตาชวดเทคโอเวอร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีดังชาวอังกฤษได้ถือหุ้น 25% ของสโมสรแทนและจะได้บริหารในส่วนโครงสร้างฟุตบอลแทนตระกูลเกลเซอร์ที่โดนต่อต้านอย่างหนัก ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากเจมส์ดักเกอร์นักข่าวชื่อดังจากเดอะเทเลกราฟระบุว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้กลุ่มทุนกาตาร์นำโดยไม่สามารถเทคโอเวอร์ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ได้แบบเบ็ดเสร็จ 100% มาจาก 2 เหตุผลหลักๆ ทั้งนี้อย่างแรกเลยคือกลุ่มทุนจากกาตาร์ไม่สามารถระบุที่มาของเงินได้แม้จะมีการเรียกร้องจากบอร์ดบริหารของทีมไปแล้วหลายครั้งก็ตามส่วนอีกข้อหนึ่งคือนโยบายที่เคยโปรโมทไว้ไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในช่วงแรกทำให้ไร้ความชัดเจนก่อนที่ดีลจะล่มลงในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว